เจ็ด เช็คลิสต์ถ้าคุณมีครบตามนี้ ไม่ต้องมาเรียน ข้อที่หนึ่งคุณไม่มีความเชื่อ คุณไม่เชื่อว่าคุณจะกู้เงินมาทำธุรกิจได้ คุณไม่เชื่อว่าคนอย่างคุณสามารถทำได้ คุณไม่เชื่อว่าธนาคารจะอนุมัติเงินกู้ให้คุณได้ คุณไม่ต้องมาเรียน เพราะในคลาสคุณจะได้เทคนิควิธีการที่จะทำให้คุณกู้ได้ สอง ถ้าคุณคิดว่าเราจะทำเอกสารให้ ถ้าคุณคิดว่าเราจะสอนคุณปั่น statement สร้างเอกสารสร้างยอดขายเท็จ คุณไม่ต้องมา ไม่มีในคลาสบอกไว้เลยนะว่าไม่ต้องมา สาม ถ้าคุณไม่คิดจะพยายามแก้ไขอะไรเลย ในคลาสคุณจะรู้ว่าจุดผิดพลาดหรือจุดที่คุณเคยผิดพลาดมาก่อนมันคืออะไร เช่น ถ้าคุณติดเครดิตบูโรคุณต้องเคลียร์ยังไง หรือว่ายอดขายคุณไม่เป็นไปตามประมาณการ คุณใช้วงเงินผิดวัตถุประสงค์ หรือคุณขาดทุนคุณต้องแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นคือคุณจะเห็นจุดผิดพลาดในคลาสแล้วคุณต้องแก้ไขเพื่อที่คุณจะขออนุมัติเงินกู้ได้ สี่ ไม่มีแผนใดๆมาเลยคือแค่อยากได้เงินกู้แบงก์อะแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปทำอะไร บางครั้งอะคุณเอาเงินกู้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีแผนในการทำธุรกิจ คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร ไม่ต้องมาทุกคน เพราะสุดท้ายคุณกู้เงิน คุณก็ต้องจ่ายเงินเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องมีแผนธุรกิจมาก่อน คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้องทำอะไร ห้า ไม่อยากเป็นหนี้ หลายคนกลัวการเป็นหนี้ หลายคนมีความเชื่อว่าการเป็นหนี้แล้วไม่ดี หลายคนไม่อยากทำธุรกิจ อยากใช้เงินตัวเองทำธุรกิจไม่ต้องมานะคะ อย่างน้องชายวิน น้องชายวินก็ทำธุรกิจ โดยใช้เงินสดของตัวเอง เก็บเงินได้เท่าไหร่ก็ทำได้เท่านั้น หก ถ้าคิดจะแค่กู้บ้านกู้รถ ไม่ต้องมาเรียน เพราะถ้าคุณมาเรียน คุณจะได้มากกว่านั้น นอกจากคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนในการกู้บ้านกู้รถยังไงแล้ว ในอนาคตหากคุณต้องการอยากได้เงินไปทำธุรกิจ คุณจะต้องวางแผนยังไงเพื่อที่จะขอเงินกู้ในอนาคต มันคือการเห็นแผนทางการเงิน เจ็ด ถ้าคุณไม่อยากได้เงินมาทำธุรกิจ คุณไม่ต้องมานะคะ เพราะว่าในคลาสคุณจะมีเทคนิควิธีการและขั้นตอนในการขอสินเชื่อธนาคาร ในการวางแผนในการเขียนแผนธุรกิจ เพื่อที่จะได้เงินกู้มาทำธุรกิจ เป้าหมายของคอร์สคือให้คุณมีเทคนิค มีขั้นตอน มีวิธีการในการขอสินเชื่อธนาคารให้ผ่าน ให้คุณได้เงินมาทำธุรกิจ ให้ธุรกิจคุณเติบโตและขยายได้อย่างที่ใจคุณคิด เพราะฉะนั้นถ้าใครมีครบเจ็ดข้อนี้ คุณไม่ต้องมาเรียน แต่ถ้าคุณขาดข้อใดข้อหนึ่งไป ยินดีต้อนรับสู่คลาส Bank Uncensored รู้แบงค์รู้เรากู้ร้อยครั้ง ผ่านร้อยครั้ง แล้วพบกันในคลาสค่ะ